ภูมิแปดหรือหลักการแปดประการที่จำเป็นสำหรับนักเทคโนโลยีการศึกษาในยุคใหม่ โดยศาสตราจารย์ดรชยอง บรามาวงศ์ความสำเร็จของผู้ปฏิบัติงานทุกคนขึ้นอยู่กับพื้นฐาน หรือหลักการที่เกี่ยวข้องกับบริบททางสังคมของพวกเขา ซึ่งเรียกว่าภูมิในภาษาไทย ชยอง บรามาวงศ์ความสำเร็จของผู้ปฏิบัติงานทุกคนขึ้นอยู่กับพื้นฐาน หรือหลักการที่เกี่ยวข้องกับบริบททางสังคมของพวกเขา ซึ่งเรียกว่าภูมิในภาษาไทย ปัญหาของนักเทคโนโลยีการศึกษาในปัจจุบันส่วนใหญ่เกิดจากการขาดหรือไม่เพียงพอของหลักการวิชาชีพ นี่ทำให้พวกเขาไม่สามารถทำหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ จึงทำให้ครูหรือผู้บริหารในโรงเรียนไม่สามารถพึ่งพาพวกเขาในการสร้างนวัตกรรม หรือระบบใหม่ๆสำหรับแนวทางการศึกษาการสื่อสารการศึกษาสภาพแวดล้อมการศึกษาการจัดการ และการประเมินผล ความรู้พื้นฐานและความรู้วิธีการเป็นสิ่งที่จำเป็นมาก ความรู้ประกอบด้วยแนวคิดหลักการทฤษฎี และความสามารถหรือความรู้เชิงปฏิบัติที่เป็นคุณลักษณะที่สำคัญสำหรับนักเทคโนโลยีการศึกษาผู้เชี่ยวชาญ ให้ปฏิบัติหน้าที่โดยสุจริตและปราศจากอคติและความลำเอียง ขอให้คุณถามตัวเองว่าคุณมีหรือได้รับภูมิ หรือหลักการที่จำเป็นสำหรับนักเทคโนโลยีการศึกษาในการทำหน้าที่เป็นตัวแทนของการเปลี่ยนแปลงในด้านการศึกษาที่เกี่ยวข้องในแต่ละประเทศมากแค่ไหน การสร้างนวัตกรรมหรือระบบใหม่ๆสำหรับแนวทางการศึกษาการสื่อสารสภาพแวดล้อมการศึกษา การจัดการและการประเมินผลต้องการภูมิแปดหรือหลักการแปดประการเพื่อทำหน้าที่ในอาชีพนักเทคโนโลยีการศึกษา หลักการที่หนึ่งภูมิปัญญา ปัญญาในภาษาปาลีหมายถึงแสงสว่างหรือการส่องสว่าง รวมๆแล้วมันหมายถึงปัญญา เพราะถ้าไม่มีแสงสว่างคนเราก็มองไม่เห็นสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะด้วยตาสดๆสองข้าง หรือด้วยสายตาของจิตใจ หรือด้วยสายตาของจิตวิญญาณที่บริสุทธิ์ที่สุดหรือ อัตตา ปัญญาคือแสงสว่างที่ชี้นำไปสู่อนาคตที่สมบูรณ์แบบ ซึ่งประกอบไปด้วยอุดมการณ์หรือความสมบูรณ์ของอาชีพของคนหนึ่งคนรวมถึงปรัชญาภารกิจวิสัยทัศน์ ความมุ่งมั่น และเป้าหมาย ปรัชญาคือแนวคิดและแนวทางของแต่ละคนในการทำงานในบริการวิชาชีพของเขาหรือเธอ โดยอิงจากค่านิยมหลักและความเชื่อส่วนบุคคล หลักการข้อที่สองพูดถึงการตระหนักรู้ถึงบริบทท้องถิ่น การตระหนักรู้ถึงบริบทท้องถิ่น คือความรู้หรือการรับรู้เกี่ยวกับสภาพแวดล้อม หรือสถานการณ์ต่างๆ และการพัฒนาซึ่งรวมถึงมรดกทางวัฒนธรรม ประเพณี และวิถีชีวิต ในสภาพแวดล้อมที่บุคคลนั้นเกิดเติบโตและใช้ชีวิต เพื่อให้เขาหรือเธอรู้สึกภาคภูมิใจในบริบทที่เขาหรือเธออาศัย และทำงานตลอดชีวิต หลักการข้อที่สามพูดถึงจริยธรรม พื้นฐานทางจริยธรรมคือคุณธรรม ซึ่งประกอบด้วย สาม ชุดของสามัญสำนึกทางวิชาชีพ ได้แก่การรู้จักถูกจากผิดจริยธรรมการรู้จักถูกกฎหมายจากผิดกฎหมาย การปฏิบัติตามกฎระเบียบและกฎหมาย และการรู้จักสิ่งที่เหมาะสม จากสิ่งที่ไม่เหมาะสม รวมถึงความเห็นอกเห็นใจ และการให้อภัยหลักการข้อที่ สี่ พูดถึงความรู้และความสามารถ หลักการข้อที่ สี่ เน้นความรู้และความสามารถในเทคโนโลยีการศึกษา ซึ่งครอบคลุม เจ็ด ด้าน ความรู้และความชำนาญเป็นศาสตร์และการปฏิบัติที่หลากหลาย ในเทคโนโลยีการศึกษา นักการศึกษาส่วนใหญ่มองว่าเทคโนโลยีทางการศึกษาเป็นเพียงสื่อหรือเครื่องมือแต่เทคโนโลยีทางการศึกษา ในฐานะวิทยาศาสตร์แห่งเทคนิคประกอบด้วย เจ็ด ด้านได้แก่แนวทางระบบการดำเนินการทางพฤติกรรมแนวทาง และวิธีการการสื่อสารทางการศึกษาสภาพแวดล้อม การจัดการ และการประเมินผล ปัจจัยพื้นฐานที่ ห้า ภูมิทัน บุคลิกภาพประกอบด้วยการวางตัวการแต่งกายการแสดง และลักษณะทางสังคม นักเทคโนโลยีการศึกษาจำเป็นต้องมีการนำเสนอที่ดีตลอดเวลาเพื่อให้คนอื่นชื่นชมในรูปลักษณ์การแสดงออกและความคิดสร้างสรรค์ของพวกเขา หลักการข้อที่ หก พูดถึงความคุ้มครองทางวิชาชีพ ความคุ้มกันทางวิชาชีพเป็นมาตรการที่ใช้เพื่อป้องกันนักเทคโนโลยีทางการศึกษาจากอันตรายเช่นความรับผิดทางกฎหมาย นักเทคโนโลยีการศึกษาจำเป็นต้องเข้าใจและปฏิบัติตามกฎหมาย และระเบียบข้อบังคับในการสื่อสาร โดยเฉพาะกฎหมายไซเบอร์ในยุคที่สื่อสังคมมีบทบาทสำคัญในการสื่อสาร ปัจจุบัน ปัญญาประดิษฐ์มีบทบาทที่สำคัญมากขึ้นในชีวิตประจำวัน นักเทคโนโลยีการศึกษาห้ามใช้ปัญญาประดิษฐ์ในทางที่ผิดกฎหมาย และไม่ถูกต้องนะครับค่ะ
นักเทคโนโลยีการศึกษาต้องมีพฤติกรรมที่ดีตามรัฐธรรมนูญขององค์กร และรัฐธรรมนูญชีวิตของแต่ละคน หลักการที่ เจ็ด ภูมิการ หรือประสบการณ์วิชาชีพ ประสบการณ์วิชาชีพประกอบด้วยการฝึกงานการศึกษาแบบร่วมมือการศึกษาแบบบูรณาการกับการทำงาน และการฝึกงานในด้านเทคโนโลยีการศึกษา หลักการที่ แปด ภูมิ พี อาร์ เอ Price กรอบพฤติกรรมวิชาชีพ กรอบพฤติกรรมวิชาชีพประกอบด้วยจริยธรรม และมารยาท เพื่อให้พวกเขาสามารถได้รับการยอมรับอย่างดีในชุมชนการศึกษา จริยธรรม คือมาตรฐานที่มีเหตุผลสำหรับความถูกต้อง และความผิดสำหรับนักเทคโนโลยีการศึกษาในขณะที่ มารยาท คือขนบธรรมเนียมหรือกฎเกณฑ์ที่ควบคุมพฤติกรรมที่ถือว่าถูกต้องหรือยอมรับได้ในชีวิตสังคม เราขอให้ทุกคนที่เป็นนักเทคโนโลยีการศึกษาเตรียมตัวให้พร้อมกับหลักการทั้ง แปด หรือ พี ยู เอ็ม ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในอาชีพเทคโนโลยีการศึกษาตลอดเส้นทางอาชีพของคุณนะครับค่ะ ขอให้โชคดีจากผมศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ชยองบรามาวงศ์ประธานผู้ก่อตั้ง เอ ซี ไทย สมาคมสื่อสารการศึกษาและเทคโนโลยีของไทย